สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย
เอ้ย สวยจริงๆ มีทั้งความร่มรื่นและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไม่น่าเชื่อจริงๆเลยนะครับว่าสถานที่แบบนี้จะตั้งอยู่ใกล้กรุงเทพ อืม <laughs> สงสัยยังไม่ตื่นนะสิอากาศดีๆแบบนี้ ทำอะไรกันนะฮะ
ฮะเต้น
เรานึกว่าเราเดินแคทวอล์กกันนะคะ
อารมณ์คึกคัก
<laughs> เออนี่นึกว่ายังไม่ตื่นซะอีก
ตื่นสิคะพี่ป๋ออากาศดีมากเลยค่ะอากาศดีเหมือนแบบภาคเหนือเลยค่ะพี่ป๋อ
อืม
ใช่ค่ะจะนอนได้ไงอากาศดีแบบนี้ต้องตื่นมา
อืม
โอ
สูบอากาศ
้
อืมตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงจังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้อยู่ที่สุพรรณบุร
อืม
ี โอ
สุพรรณบุรีเอง้อ่ะ
สุพรรณบุรีก็มีมีอากาศแบบนี้ด้วยเหรอคะพี่ป๋อ
มันใกล้อ่ะทำไมมันเย็นอ่ะ
โอ้นั่นน่ะสิคะ อากาศเหมือนแบบภาคเหนือเลย
อ้าว
ดีมากเลยค่ะ
ใกล้นิดเดียวอ่ะก็ได้อากาศแบบนี้ละ
ใช่ อืม
อืม
ดีจัง
เช้าๆอย่างนี้ชักหิวกาแฟแล้วสิเดี๋ยวพี่ไปหากาแฟมาให้กินนะจ๊ะที่รัก
เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปแอบงีบใช่ไหมคะพี่ปอ
เดี๋ยวมา ใช่ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าปางอุ๋งสุพรรณ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เกิดจากการร่วมมือกันของชาวบ้านในชุมชนที่ช่วยกันพัฒนาและดูแลพื้นที่ป่าของหมู่บ้านให้สามารถรับนักท่องเที่ยวที่นิยมการท่องเที่ยวแบบเรียบง่ายและสามารถเรียนรู้เข้าถึงวิถีของชุมชนในพื้นที่แห่งนี้นี่เอง
นี่ อืม
มาแล้วจ้า
อืม
กาแฟร้อนๆ
อ้าวกาแฟที่ไหนคะเข้าลำชัดๆเลยพี่ป๋อ
อืมดูให้ดีๆด้านในมันคืออะไรจ๊ะที่รัก
อ้าวกาแฟจริงด้วย
โอ้ลองชิมลองชิม
โอ้เขาทานกันอย่างนี้เหรอคะพี่ป๋อ
ใช่แล้วครับผม
โอ้น่ารักจัง
อ๋อแล้วอีกอย่างพอจับเนี่ยมันก็ไม่ค่อยร้อนเนาะไม่ร้อนมือเลยอะค่ะ
อืม คือเรื่องของเรื่องเนี่ยแถวเนี้ยไม้ไผ่เยอะ ชาวบ้านเขาก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ดีกว่าใช่ไหมก็เลยตัด
ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เอากาแฟใส่ อ่าพอมาใส่กาแฟเสร็จปุ๊บรสชาติก็เลยพิเศษขึ้นมานิดนึงลองดื่มลองดื่มเป็นไง
อืมหอมมากเลยค่ะ
อืมอ้าว <laughs> เห็นไหม แมงวันยังอยากกินเลย เออ ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นการใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านใช่ไหมครับแล้วก็มาปรับใช้ใช้ของประโยชน์จากธรรมชาตินี่แหละอันนี้พี่มีคำถามดีกว่าว่า เอกลักษณ์ประจำตัวของชาวสุพรรณอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าโดดเด่นมากๆคืออะไร
หนูรู้หนูรู้
อืม
เขาพูดเหนือ
ไม่ต้องใช่คนสุพรรณหรอกเธอก็เหนื่อย เธอก็เหนื่อยอยู่ อ้าวไหนๆมาสุพรรณแล้วหัดพูดเหนือกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
ตัวฉันนะเป็นคนสุพรรณ
ตัวฉันนะเป็นคนสุพรรณ
ครอบครัวของฉันเนี่ยเวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน
เวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน
พ่อฉันหมา
พ่อฉันหมา
แม่ฉันหมา
แม่ฉันหมา
พี่ฉันก็หมา
พี่ฉันก็หมา
ฉันก็หมา
ฉันก็หมา
หมากันทั้งบ้านเลย
หมากันทั้งบ้านเลย
โอ้โห จะหอนทำไมล่ะ เอาโชว์
ร่วมสนุกตอบคำถามกับรายการ Journey the Series ลุ้นรางวัลแท็บเล็ต Samsung Galaxy View จาก เอ ไอ เอส ซี จี Advance ถนนสายไหมในจังหวัดอยุธยามีชื่อเรียกเป็นทางการว่าถนนอะไรพิมพ์ เจ หนึ่ง ถนนอู่ทองพิมพ์ เจ สอง ถนนปรีดีพนมยงค์ส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาได้ที่ สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกหก ประกาศผลผู้โชคดีทาง Facebook Journey the Series และที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจอร์นี่เดอะซีรีส์ ดอท คอม
หลับสบายในเมืองไทยที่นี้ มีรอยยิ้มมีจิตใจที่แสนดีเรารักเมืองไทยรักบ้านเรา
อันตัวพี่นี้รอเจ้าที่ปลายนา เรียมนั้นหนาเจ้าหายหน้าไปอยู่ไหน คิดถึงเจ้าสุดที่รักสุดดวงใจ แล้วเจ้าใหญ่ไม่มาหาข้าเสียที เรียม
พี่ขวัญเรือมาแล้วจ้าพี่ขวัญ
นี่รู้ไหม จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นเมืองต้องห้าม
ต้องห้ามอะไรคะพี่ป๋อ
จะพาไปเที่ยวสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยลืมตาได้เลย คันหนึ่งเทคสอง ว่าแต่ เราเป็นใครกัน
มาเนจีมาเนจีมาเนจีชื่ออะไรคะ
แค่แค่อยู่กันวันเดียวโอ้ยแก่ลงเยอะเลยนะคะ
การสามเทคหนึ่ง
กบกบ
อบอบอบ
เกาหลีแค่กุลแค่กุล
ที่สุขสันต์ไปหาคืนที่คลื่นเครงแก๊งเฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
Journey the Series แก๊งเฟี๊ยวเที่ยวทั่วไทย